ง โดยในวันนี้ข้าพเจ้าได้มีเรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับเจ้าหญิงพัชรกิติยาภา พระธิดาในพระมหาวชิราลงกรณ์และพระมเหสีองค์แรกของพระมหาวชิราลงกรณ์เจ้าหญิงโสมสวลี เอามาให้ได้รับฟังกัน เจ้าหญิงพัชรกิติยาภามหิดล เป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวของพระมหาวชิราลงกรณ์ ที่ทรงประสูติกับภรรยาพระองค์แรกของพระมหาวชิราลงกรณ์ โดยในขณะนั้นพระมหาวชิราลงกรณ์ทรงเป็นมกุฎราชกุมาร พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับลูกพี่ลูกน้องของพระองค์ คือพระองค์โสมสวลี ในปีพ.ศ. 2520 และหลังจากนั้นพระมหาวชิราลงกรณ์ได้ทรงหย่าขาดจากพระองค์โสม ในขณะที่เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาทรงมีพระชนพรรษาเพียง1 ปี ส่วนพระองค์โสมสวลียังคงเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ ซึ่งพระมารดาของพระองค์นั้นเป็นหลานสาวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในสมาชิกที่มีบทบาทมากที่สุดและเป็นที่ประจักษ์ของราชวงศ์ถึงแม้ว่าจะหย่าร้างกันในปีพ.ศ. 2534 เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาตามที่ประชาชนทั่วไปได้รู้จัก พระองค์หญิงมีชีวิตที่ผสมผสานทางสังคมที่มีชีวิตชีวาในหมู่เพื่อนสังคมชนชั้นสูงและมีด้านที่จริงจังกว่านั้นที่จะได้เห็นพระองค์หญิงปะปนกับเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่นักวิชาการและนักการทูตซึ่งหลายคนคาดว่าเจ้าหญิงพัชรกิติยาภาจะมีบทบาทเป็นผู้นำในการสนับสนุนพระราชบิดาของพระองค์ในการปรับภาพลักษณ์ของราชวงศ์จักรี ราชวงศ์แห่งสยามที่ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2325 แม้ว่าพระองค์หญิงจะพยายามมีบทบาทที่ไม่สำคัญ แต่พระองค์หญิงก็เป็นข่าวที่คนไทยให้ความสำคัญกับอนาคตของราชวงศ์ไทย เจ้าหญิงพัชรกิติยาภา พระองค์หญิงได้รณรงค์เพื่อสิทธิของนักโทษ เรือนจำของไทยมีความแออัดยัดเยียดและอัตราการจำคุกต่อหัวของประเทศไทยนั้นมีจำนวนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาได้เจริญรอยตามพระมารดาของพระองค์ด้วยความสนใจทางด้านสวัสดิการทางสังคม พระองค์หญิงเป็นผู้รับผิดชอบโครงการคำคล้องใจ ซึ่งแปลว่าสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่าสตรีไทยที่ถูกจองจำโดยเฉพาะผู้ที่ตั้งครรภ์หรือมารดาที่ได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นเช่นการให้คำปรึกษาและการดูแลเด็กเพื่อกลับเข้าสู่สังคมได้เมื่อได้รับการปล่อยตัวและนอกจากนี้พระองค์ยังได้ดำเนินโครงการชื่อการเสริมสร้างชีวิตผู้ต้องขังหญิงซึ่งรณรงค์เพื่อการปฏิบัติต่อผู้กระทำความผิดหญิงอย่างมีมนุษยธรรม เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนราชินีในประเทศไทยตั้งแต่ชั้นประถมและมัธยมต้นแต่สำหรับชั้นมัธยมศึกษาพระองค์หญิงได้ย้ายไปอังกฤษและเข้าศึกษาที่โรงเรียนฮิตฟิลด์หญิงล้วนในแอสคอตซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญสำหรับภารกิจทางการทูต และในเวลาต่อมาเมื่อเจ้าหญิงพัชรกิติยาภาได้สัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่างซึ่งสะท้อนให้เห็นในการศึกษาในภายหลัง เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาพระองค์หญิงทรงศึกษากฎหมายเยอะมาก เจ้าหญิงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งพระองค์หญิงได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในปีพ.ศ. 2543 และนอกจากนี้พระองค์หญิงยังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโททางด้านกฎหมายจากคอร์เนล ในนิวยอร์กในปีพ.ศ. 2545 และปริญญาเอกด้านตุลาการจากคอร์เนลในปีพ.ศ. 2548 และพระองค์หญิงยังมีคุณสมบัติเป็นทนายความในประเทศไทยในเวลาเดียวกันอีกด้วย และในปีพ.ศ. 2555 พระองค์หญิงยังได้รับปริญญาดุษฎีกิตติมศักดิ์จากวิทยาลัยกฎหมาย IIT ชิคาโกเคนต์การศึกษาระหว่างประเทศในระบบกฎหมายโดยได้เตรียมความพร้อมสำหรับบทบาทของพระองค์ท่านในฐานะนักการทูต และหลังจากนั้นไม่นานพระองค์หญิงได้เข้าร่วมคณะเผยแพร่ถาวรไทยประจำสหประชาชาติในนิวยอร์กในฐานะเลขาธิการคนแรกและได้ลิ้มรสการทูตพหุภาคีที่ทำงานในการประชุมสมัชชาสมัยสามัญครั้งที่ 60 ย้อนกลับไปในปี 2549 พระองค์หญิงได้ทำงานเป็นอัยการในสำนักงานอัยการสูงสุด และนอกจากนี้เจ้าหญิงพัชรกิติยาภายังเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำออสเตรียในปี 2555 พระองค์หญิงได้ดำรงตำแหน่งพระธรรมทูตไทยประจำสหประชาชาติในนิวยอร์กก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตไทยประจำออสเตรียซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2557 โดยการมีส่วนร่วมของเจ้าหญิงพัชรกิติยาภาในงานวิเทศสัมพันธ์และเหตุผลทางด้านมนุษยธรรม พระองค์หญิงเป็นประธานคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาในปี 2554 และพระองค์หญิงยังคงประทับอยู่ที่เวียนนาอีก2 ปี ในฐานะทูตประจำออสเตรีย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่พระองค์หญิงได้รับตอนพระชนพรรษาเพียงแค่ 34 ปี และยังเป็นตัวแทนถาวรของไทยไปยัง UN ที่เวียนนา ซึ่งเป็นหนึ่งในสำนักงานใหญ่ระดับโลก และในปี 2551 พระองค์หญิงยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสันถวไมตรี ประจำประเทศไทย สำหรับกองทุนเพื่อการพัฒนาสตรีแห่งสหประชาชาติอีกด้วย และในวันนี้พระองค์หญิง ก็ได้รับการพระราชทานเพิ่มยศเพิ่มตำแหน่งให้แก่พลเอกหญิงพัชรกิติยาภามหิดล โดยมีโปรดเกล้าพระราชทานพระยศเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเป็นพลเอกหญิง เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ได้มีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเรื่องให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานยศทหารโดยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร และพระราชทานยศทหารโดยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานพระยศทหารอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 มาตรา 14 มาตรา 15 และมาตรา 18 แห่งพรก.จัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 4 และมาตรา 5 แห่งพรบยศทหาร พ.ศ. 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาค 2 สำนักงานอัยการสูงสุด ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาเป็นพระราชธิดาพระองค์โตของพระราชธิดาสองพระองค์ของพระมหาวชิราลงกรณ์แห่งประเทศไทยซึ่งในตอนนี้พระองค์หญิงมีพระชนมพรรษา 42 ปีและพระองค์หญิงเป็นนักการทูตไทยที่มีชื่อเสียงและได้รับความสนใจในระดับโลก และนอกจากนี้ราชทูตนักกฎหมายผู้สนับสนุนจากการบริหารสาธารณะไปจนถึงวิถีชีวิตที่ไม่เป็นทางการของพระองค์ และนอกจากนี้พระองค์หญิงยังเป็นผู้นำราชวงศ์ไทยรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอีกด้วย และในวันนี้พระองค์หญิงก็ได้พระราชทานพระอิสริยยศเป็นพลเอกหญิงพัชรกิติยาภาโดยในวันนี้